ถ้าคุณดูดวงตัวเองได้ มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์บ้าง มันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตคุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดเด่นจุดด้อยในชีวิตของคุณ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ เชื่อผมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมากระตุ้นมาบิ้วให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากดูดวงตัวเองเป็นน่ะ อยากดูดวงตัวเองได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมบอกว่าถ้าเกิดคุณดูดวงตัวเองได้เนี่ย มันจะมีประโยชน์กับชีวิตคุณเยอะนะครับ เพราะคุณจะสามารถรู้จุดเด่นในดวงของคุณ มันก็คืออะไรที่คุณทำได้ดี อะไรที่คุณมีความสามารถทางด้านนั้น อะไรที่มันเป็นเหมือนพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา คุณจะได้นำมันออกมาใช้เยอะๆ เอามาเป็นข้อได้เปรียบของคุณ หรือแม้แต่อะไรในชีวิตของคุณที่มันเป็นเหมือนในดวงของคุณที่มันเป็นเหมือนจุดด้อย คุณก็จะได้ระวังในเรื่องนั้นๆ อะไรที่มันมักจะก่อให้เกิดปัญหากับคุณเสมอๆ จะได้ระวังให้มากขึ้นนะครับ หรือแม้แต่คุณจะรู้ว่าบุคคลไหนน่าคบไม่น่าคบ บุคลิกคนแบบไหนที่คุณควรจะทำธุรกิจด้วยร่วมธุรกิจด้วยนะครับ หรือแม้แต่จะใช่เนื้อคู่เราหรือเปล่า คบกันแล้วจะยืดไหม นิสัยดีไหมนะครับ มันสามารถรู้ได้ หรือว่าความสำเร็จของคุณเนี่ย มันจะมาจากทางใดที่มันมีความเป็นไปได้มากกว่ากัน หรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณยังต้องไปหาหมอดู เวลาที่คุณไปหาหมอดู คุณก็จะมีความเข้าใจและเข้าใจคำทำนายทายทักได้มากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณสื่อสารด้วยภาษาเดียวกันกับหมอดู ฟังและได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ คุณจะเข้าใจว่าทำไมหมอดูถึงทำนายทายทักแบบนั้น ทำไมเขาทำนายทายทักเหตุการณ์แบบนั้น คุณจะมีความเข้าใจมากขึ้น และมันจะเกิดประโยชน์มากมาย เห็นไหมครับว่ามันจะมีประโยชน์มากมายกับชีวิตคุณ ถ้าเกิดคุณดูดวงเองได้ และผมก็อยากจะย้ำกับทุกคนนะครับ ให้คุณมีความมั่นใจเลยว่า การดูดวงตัวเองให้ได้เนี่ย ดูดวงเป็นเนี่ยครับ ดูดวงตัวเองได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่มันยากเหลือบ่ากว่าแรง เกินกว่าความสามารถของพวกคุณที่คุณจะเรียนรู้ได้ เพราะผมไม่ได้จะมาแนะนำหรือจะมาสอนให้คุณเป็นหมอดูเพื่อไปประกอบอาชีพ เป็นหมอดูระดับโปร แต่ผมแค่จะมาให้คำแนะนำพื้นๆง่ายๆในการสังเกตในการดูดวง ดูข้อเด่นข้อด้อยต่างๆ เพื่อคุณจะสามารถใช้ไว้ดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัวได้ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ย โอเคก็อยากดูดวงตัวเองได้แหละ ในคลิปต่อๆไปเราจะมาดูกันว่า แล้วคุณจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผม Ooh Chatuchak และเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ